สำหรับเธอคนนี้ค่ะออกมาเปิดใจกลางรายการดังนะคะ ว่าป่วยเป็นอีกโรคนึงก็หนักเหมือนกันแค่แปรงฟันเนี่ยก็ยากเหมือนกันค่ะ แน่นอนค่ะว่าหลายคนอาจจะรู้จักเธอเป็นอย่างดีนะคะสำหรับนักร้องสาวสุดฮอตในยุค เก้าสิบ ค่ะ นั่นก็คือสาวนุ๊กสุทธิดาเกษมสันต์ ณ อยุธยาค่ะ แล้วเธอเองเป็นที่รู้จักจากการเป็นนักร้องในสังกัด อาร์ เอส นะคะ โดยมีเพลงฮิตได้แก่เพลงถอนสายบัวจากนั้นก็มีการมาเล่นภาพยนตร์เรื่องแรกนั่นก็คือโลกทั้งใบให้นายคนเดียวค่ะ แล้วก็หลายคนก็ติดตามมาตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ ล่าสุดค่ะนุ๊กสุทธิดาเองเนี่ยก็ออกมาเปิดใจกลางรายการดังค่ะว่าตัวเองเนี่ยป่วยเป็นอีกโรคหนักเหมือนกันก็คือโรคซึมเศร้าค่ะพ่วงมากับแพนิคด้วย เธอก็ออกมาอัปเดตนะคะว่าโอ๊ยมรสุมการป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยรู้สึกว่าลูกนั่นแหละเป็นตัวเยียวยาในการรักษาที่ดีที่สุดเออถามว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง เธอก็บอกนะคะว่าอันนี้เนี่ยโหดเลย เคยกินยาผิดจนซึมเศร้า เราก็โทษว่าอาจจะเป็นเพราะยาที่หมอเข้าใจผิดหรือเปล่า แล้วก็มะเร็งไทรอยด์เนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมน เรื่องอารมณ์ แล้วก็เรื่องความเครียดด้วย ความเป็นซึมเศร้าเนี่ยมันก็เชื่อมโยงกันไปหมดนะคะ พอเป็นซึมเศร้าเนี่ยก็จะพ่วงมากับแพนิคด้วย อยากจะบอกมดดำแล้วก็หลายๆคนว่ามะเร็งเนี่ยมันง่ายกว่าเยอะ แค่หายใจเนี่ยมันก็เหนื่อยแล้ว มันไม่รู้จะอยู่ยังไงอ่ะคนเราถ้าไม่มีความหวังความรัก ความหวังความฝัน คนที่เป็นซึมเศร้าเนี่ยเขาจะไม่มีพวกนี้เลย เธอบอกว่าเป็นมะเร็งรักษาง่ายกว่าเป็นซึมเศร้าอีกนะคะ ซึ่งเอาจริงมันก็ไม่มีเหตุผลด้วย ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่เครียดด้วยนะ แต่ฮอร์โมนในสมองค่ะ มันไม่ balance กัน ตื่นมาเนี่ยถามว่าเครียดไหม ไม่รู้เลยว่าเครียดเรื่องอะไรไม่มีเลย แต่เราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ไปเพื่ออะไรทุกวันนี้มันหดหู่ มันไม่มีแรงบันดาลใจที่จะใช้ชีวิตต่อไป มะเร็งเนี่ยมันยังมีเจ็บเป็นบางครั้งบางคราว แต่ถ้าเรามีสติอยู่กับมะเร็งได้เนี่ย ตอนนี้ถ้าเป็นซึมเศร้าแล้วก็เหมือนต้องมีการออกกำลังกาย ทานข้าว ทานอาหารที่มีประโยชน์ ต้องดูแลตัวเองมาก คือทุกอย่างมันจบแล้ว พยายามไม่กลับไปเป็นซึมเศร้าแล้ว แล้วก็อยากจะบอกทุกคนในการใช้ชีวิตด้วยว่า สิ่งที่ต้องดูแลมากที่สุดในชีวิตเลยคือสมอง ถ้าสมองมันรวนปุ๊บทุกอย่างคือรวนมันแบงค์ไปหมดเลย ทัศนคติก็ไป การใช้ชีวิตจิตใจนิสัยการตัดสินใจ บอกเลยว่าถ้าไม่ดูแลมันก็ยากนะ แค่แปรงฟันยังยากเลยแล้วถ้าเลือกระหว่างเป็นมะเร็งกับซึมเศร้าเนี่ย ถ้าเลือกนะ ถ้าต้องเลือกจริงๆ เลือกเป็นมะเร็งดีกว่า แม้ว่าโรคซึมเศร้านะ เอาจริงๆ แค่หน้าตัวเองยังไม่อยากจะส่องกระจกเลย นอนทั้งวันอยากจะหลับไปนานๆ ไม่อยากตื่น แต่มันก็ต้องตื่นขึ้นมา เธอบอกว่าโหมันไม่ไหวจริงๆ คุณผู้ชมค่ะ ก็เลยออกมาเปิดใจในรายการแฉนะคะ เรื่องนี้เอาจริงๆ คุณผู้ชม อย่าไปตัดสินว่าโอ๊ยเป็นซึมเศร้าด้วยนี่ ถ้าไม่เจอกับตัวเอง ไม่มีทางเข้าใจอย่างแน่นอนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางทีมข่าวไทยนิวส์เนี่ยก็ต้องขอส่งกำลังใจให้กับคุณนุกด้วยค่ะ